สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มยอดวิว TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า u4panel ได้เลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ไม่อยาก search นะครับหรือขี้เกียจ search นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ พอ search เข้ามานะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นตัวแรกนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์เลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้เลยนะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ u4panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้ทุกคนมาเปลี่ยนประเทศก่อนเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสกุลเงินนะครับ อันนี้จะเป็นเว็บชาวต่างชาติราคาถูกนะครับ ก็ให้มาเปลี่ยนประเทศที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นประเทศไทยนะครับ พอเปลี่ยนประเทศไทยเสร็จแล้วนะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ มาเปลี่ยนเป็นสกุลเงินไทยนะครับนี่นะครับ ก็คลิกได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเงินบาทไทยแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ มาด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok ให้ดูนะครับ เพิ่มยอดวิวนะครับ ให้คลิกที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลือกเป็นนี่นะครับ ให้เลือกได้เลยนะครับ 3 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะเลือกใช้เป็นตัวแรกเลยนะครับ TikTok ยอดวิวนะครับ อันนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกใช้เลยนะครับ เกี่ยวกับยอดวิวนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเลือกใช้เป็นตัวแรกเลยนะครับ นี่นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้านขวาตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่ หน้า TikTok แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้ยอดวิวของเขาก็มีอยู่ 1,700 กว่าคนนะครับ เดี๋ยวดูหลังปั๊มเสร็จนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำ100 ยอดวิวนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจำลองสัก 1,000 วิวให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ปรากฏสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเขียวๆแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนเลยนะครับนี่นะครับว่าคำสั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีรหัสแจ้งอยู่ตรงนี้นะครับ รหัสตรงนี้ก็คัดลอกนะครับ ถ้ายอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ ก็ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับ มาดูที่ตัวช่วยเหลือนะครับ โทษทีนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมี สถานะแจ้งอยู่นะครับตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงกำลังดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี 3 ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ แล้วก็เทเลเกตนะครับ สแกน QR แล้วก็เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ สแกน QR Code นี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกจำนวนเงินนะครับ แล้วก็สแกน QR Code ได้เลยนะครับ บริการนะครับ จะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูนะครับ หรือว่าเลือกซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้เลือกดูกันได้เลยนะครับ มาดูที่แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายนี้นะครับ และส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่น 5% กันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ นี่ก็ตั้งแต่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ก็นำเลขที่ ผมได้บอกไว้มาใส่นะครับ แจ้งกับแอดมินนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดวิวขึ้นยังนะครับ ครับ กด refresh หนึ่งทีนะครับ ตอนนี้ยอดวิวก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตอนแรกเขามีคนดูอยู่ประมาณ 1,700 กว่าคนนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 3,000 กว่าคนแล้วนะครับ ก็ขึ้นไวและราคาถูกนะครับ แล้วก็ทางเว็บจะแถมให้เยอะด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ เว็บ ปั๊มไลค์ชาวต่างชาตินะครับ ราคาถูกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็คลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นี้แล้วลองเข้ามาใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ